เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าทำงานหนักในไร่ในสวนมาทั้งปี แต่พอถึงเวลาขายผลผลิต อ้าวทำไมราคาที่ได้มันกลับไม่ค่อยคุ้มกับที่ลงทุนลงแรงไปเลย ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกษตรกรจำนวนมากกำลังเผชิญอยู่เลยครับ
คำถามสำคัญก็คือ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นในกลไกตลาดกันแน่ ทำไมเกษตรกรซึ่งเป็นคนปลูกแท้ๆ เป็นผู้ผลิตต้นทาง ถึงมักจะอยู่ในจุดที่เสียเปรียบเรื่องราคาอยู่เรื่อยๆ เลย วันนี้เราจะมาไขความลับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ มาเจาะลึกกันเลย หลายคนอาจจะคิดว่าพ่อค้าคนกลางก็แค่กดราคา แต่จริงๆ แล้วเนี่ยความลับมันซับซ้อนกว่านั้นครับ มันคือเรื่องของการจัดการความเสี่ยง และการมีข้อมูลที่เหนือกว่า ซึ่งนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของเกมนี้เลย
มาเริ่มกันที่ความลับข้อแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือการเข้าใจมูลค่าที่มันซ่อนอยู่ในการคัดเกรดสินค้านี่แหละครับ กลยุทธ์ของพ่อค้าคนกลางก็คือ เขามักจะซื้อผลผลิตแบบคละคละเกรดกันไป หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเหมาเข่ง เพื่อลดความเสี่ยงของตัวเองให้ต่ำที่สุด จากนั้นค่อยเอาไปคัดแยกอย่างละเอียดอีกที แล้วก็ขายเฉพาะเกรดสวยๆ เกรด A ในราคาที่สูงลิ่วเลยครับ
รู้ไหมครับว่ากำไรสามารถเพิ่มขึ้นได้ทันทีเลยนะครับ 20-40%แค่เกษตรกรคัดเกรดผลผลิตของตัวเองตั้งแต่ที่สวน แทนที่จะขายเหมาไปทั้งหมด ซึ่งไอ้กำไรส่วนต่างตรงนี้แหละครับ ที่มันหายไปอยู่กับคนกลาง
แล้วจะเริ่มทำได้ยังไง ไม่ยากเลยครับ เริ่มจากการไปศึกษาความต้องการของตลาดปลายทางก่อนเลย ไม่ว่าจะเป็นห้างหรือโรงงานนะครับ ว่าเขาต้องการขนาด สี หรือความหวานระดับไหน จากนั้นก็นำมาเป็นมาตรฐานในการคัดแยกผลผลิตที่สวนของเรา แล้วก็เสนอขายเกรด A แยกต่างหากไปเลยครับ ในราคาพรีเมียม
โอเค มาต่อกันที่ความลับข้อที่ 2 ครับ นอกจากเรื่องการจัดการคุณภาพแล้วเนี่ย การจัดการเวลาก็เป็นอีกปัจจัยที่สร้างความได้เปรียบแบบมหาศาลเลยทีเดียว
พ่อค้าคนกลางจะรู้เรื่องนี้ดีเลยครับ ว่าช่วงไหนผลผลิตจะออกมาล้นตลาดจนราคาตก แล้วช่วงไหนที่ของจะเริ่มขาดตลาดจนราคาสูงขึ้นครับ ดังนั้นจุดสำคัญก็คือ การมีผลผลิตอยู่ในมือในช่วงที่คนอื่นไม่มี ใครทำได้ คนนั้นก็จะมีอำนาจต่อรองสูงสุดอยู่ในมือครับ
แล้วมันสร้างความแตกต่างได้มากแค่ไหน แค่มีผลผลิตออกขายนอกฤดูกาลปกติ หรือที่เราเรียกว่า off peak เนี่ย แค่เพียง 2-4 สัปดาห์ ก็สามารถทำให้ราคาขายกระโดดขึ้นไปได้ถึง 2-3 เท่าเลยนะครับ
กลยุทธ์นี้ทำได้โดยการวางแผนล้วนๆเลยครับ เริ่มจากการศึกษาก่อนเลยว่าช่วงที่ผลผลิตของเราจะออกมาเยอะสุดคือเดือนไหน จากนั้นก็ใช้เทคนิคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเวลาเพาะปลูก หรือการแกล้งพืช เพื่อบังคับให้ออกผลผลิตเร็วขึ้น หรือช้าลงกว่าปกตินิดหน่อย แค่นี้ก็สามารถหลีกเลี่ยงช่วงที่ของล้นตลาดได้แล้วครับ
ไปกันต่อเลยครับกับความลับข้อที่ 3 ที่ว่าด้วยเรื่องของปริมาณ นี่คือการก้าวข้ามข้อจำกัดของการเป็นผู้ผลิตรายย่อยครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมผู้ซื้อรายใหญ่อย่างโรงแรม หรือห้างสรรพสินค้าถึงเลือกที่จะซื้อของผ่านคนกลาง เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่าการติดต่อกับเกษตรกรทีละรายๆเนี่ยมันยุ่งยากซับซ้อนครับ ทั้งเรื่องปริมาณที่ไม่แน่นอน และการจัดการขนส่งที่ไม่ต่อเนื่อง คนกลางจึงเข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้รวบรวม เพื่อแก้ปัญหานี้ให้ครับ ดังนั้นทางออกสำหรับเกษตรกรก็คือการสร้างพลังของตัวเองขึ้นมาครับ อาจจะเริ่มจากการรวมกลุ่มกันเป็นคลัสเตอร์หรือสหกรณ์เพื่อรวบรวมผลผลิตให้ได้ปริมาณมากพอที่จะตอบสนองคำสั่งซื้อขนาดใหญ่ได้ และที่สำคัญคือยังช่วยกันลดต้นทุนค่าขนส่งต่อหน่วยลงได้อีกด้วย และแล้วก็มาถึงความลับข้อสุดท้ายครับ ที่จะพาเราก้าวจากการเป็นแค่ผู้ผลิต ไปสู่การเป็นเจ้าของแบรนด์ ในยุคที่ผู้บริโภคให้ความสำคัญกับข้อมูลและความโปร่งใสครับ พ่อค้าคนกลางส่วนใหญ่มักจะไม่บอกหรอกครับ ว่ารับสินค้ามาจากสวนไหน ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ซื้อข้ามไปติดต่อกับเกษตรกรโดยตรง แต่ในทางกลับกัน นี่แหละครับคือโอกาส เพราะในตลาดสมัยใหม่ ผู้ซื้อยินดีที่จะจ่ายในราคาที่สูงขึ้น เพื่อแลกกับความมั่นใจ และความสบายใจในที่มาของสินค้านั่นเอง การสร้างแบรนด์ทำได้ง่ายๆเลยครับ อาจจะเริ่มจากการใช้ QR code เพื่อให้ลูกค้าสแกนดูได้ว่าผลผลิตชิ้นนี้มาจากสวนไหน ปลูกด้วยวิธีอะไร มีเรื่องราวเบื้องหลังยังไง การทำแบบนี้จะเปลี่ยนสินค้าเกษตรธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีความแตกต่าง ให้กลายเป็นแบรนด์ที่มีตัวตน และสร้างความไว้วางใจได้ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ความลับทั้ง 4 ข้อไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันในโลกแห่งความเป็นจริงกันบ้างดีกว่าว่า การจะขายของให้ได้ราคาสูงขึ้นนั้น มันต้องแลกกับอะไรบ้าง จะเห็นเลยนะครับว่าแต่ละเส้นทางก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไป การขายผ่านคนกลางอาจจะสบายที่สุด ได้เงินแน่นอน แต่ราคาก็จะต่ำที่สุด ในขณะที่การขายตรงถึงผู้บริโภค โอ้โห ได้ราคาสูงมาก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยในการหาลูกค้าและจัดการทุกอย่างเอง ส่วนการขายเข้าโมเดิร์นเทรดราคาก็สูงนะครับ แต่ก็มาพร้อมกับมาตรฐานที่เข้มงวด และความเสี่ยงเรื่องกฎระเบียบต่างๆ อีกเพียบเลย สุดท้ายนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดสำหรับทุกคนหรอกครับ เพราะแต่ละฟาร์มก็มีบริบทและข้อจำกัดที่แตกต่างกันไป คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ จากข้อมูลทั้งหมดนี้ กลยุทธ์ไหนคือเส้นทางที่เหมาะสมและใช่ที่สุดสำหรับแต่ละฟาร์มครับ